ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพมารสามก๊กอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามา พัดวายุเทพ เมฆเมฆาวารีไร้พ่าย ก่อนอื่นก็ อ่ายังไงล่ะ เข้ามาดูตัวกิจกรรมกันก่อน ยังไงเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เผื่อว่า ใครจะติดต่อให้จัดทีมให้แล้วก็ สอบถามรายละเอียดเนาะ เข้ามาดูที่อันแรกคือ ที่เป็นใบพัดนะครับ ใครที่อยากดูตัวอย่าง skill ก็กดสามารถกดเข้าไปดูได้ อันนี้ก็คือ มันจะมีแบบใช้งานเจ็ดวันนะครับนี่ ทำภารกิจไปเรื่อยแล้วก็เข้ามารับ ก็จะมีแบบถาวรแล้วก็แบบใช้งานเจ็ดวัน อันนี้ก็จะเป็นแบบสายเติม เข้ามาเติมได้ มีตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจนถึงสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาท อันนี้ก็เป็นการเติมหากุญแจไปนี่เหมือนกัน ส่วนในนี้ก็จะเป็นการเลือกของรางวัลนะครับผม เลือกไอเทมได้สามชิ้น ส่วนที่ปลดล็อกนี่ก็ทำตาม เงื่อนไขของเขาก็ จะสามารถปลดล็อกได้ อันแรกก็คือทำคะแนนกิจกรรมครบร้อยคะแนน แล้วก็อันสองคือ เติม จำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้ มาสู่อันที่สาม ก็คือการเลือกไอเทมนะครับว่าเราจะเอาอะไร ถ้าเราอยากได้อะไรเรากดเลือก กดเลือกไปแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็น กิจกรรมที่ดีมากเลยสำหรับในตรงนี้ผมมองว่างั้นนะ เพราะว่ามันจะได้ ทั้งชิ้นส่วน ตัวละครแล้วก็ที่ได้แน่ก็คือรับคำสั่งผู้เก่งกาจ เวลาเล่นก็คือกดธรรมดาไปก่อน กดธรรมดาไปไม่ต้องสนใจว่ามันจะไปตกที่ช่องไหน กดลงไป กดลงไปเรื่อยให้มันไปอยู่ใกล้ ตัวรับสมัครผู้เก่งกาจให้มากที่สุด แล้วเราก็จะได้ของ รางวัลนั้นมาฟรีๆนะ อ่าอันนี้ผมไม่ต้องใช้ ปกติถ้าไปมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ยังไม่ถึง ตรงรับสมัครคำสั่งผู้เก่งกาจนะ เราก็จะใช้แต้มนี้ อันนี้ก็สามารถเลือกเลยว่าเราจะเอาแต้มไหนได้ ถ้าใครที่เคยเล่นมานานแล้วก็น่าจะรู้ดี มันก็จะทำให้เราได้สิ่งที่เราอยากได้นั้นแน่นอนในแต่ละครั้ง ก็ดีเป็นกิจกรรมที่สามารถปั๊มตัวนี้ได้ดีเลย สำหรับใครที่ถามว่า ผมเก็บมา กี่วันกี่เดือนอย่างนี้ อันนี้ก็สามารถปั๊มได้จะทำให้เราแบบ จะทำให้เรายังไงล่ะ เก็บได้เร็วขึ้นอ่ะเออ โอเค แล้วก็ในอันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ถ้าอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรเราก็จิ้มลงมา มันก็จะมีบอก ว่าให้เราอัพนั่นอัพนี่ ให้เติมเงินให้นั่นนี่ตามเขา ก็จะได้รับ ถ้าใครเนี่ยมันก็จะเหมือนการเล่นบิงโกะ ให้มันตรงกันเราก็จะได้รับของรางวัลข้างบน แล้วมันใหญ่ก็จะเป็นตามนี้ อ่า กิจกรรมนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก ก็น่าจะ หมด แต่เพียงเท่านี้ นะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ามัน ใกล้จะถึงช่วงสุดสัปดาห์แล้ว ของผมมันขาดอีก สองร้อย สองร้อยกว่าชิ้นเนี่ย เออไม่ใช่ สองพันเนี่ย ผมเหลือลูกแก้วลูกสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะมาแลกให้ดูว่าการเปลี่ยนแม่ทัพมัน เป็นยังไง สำหรับสายฟรีก็จะเก็บนานหน่อยของผมก็เก็บนานๆนะ กิจกรรม เพิ่งได้มาจริงจังหลังๆนี่แหละ อืม ในส่วนของกิจกรรมวันนี้ก็จะมีแค่เพียงเท่านี้ครับผมอ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีการอัปเดตช่วง แปดโมงเช้าจนถึง สิบ สิบเอ็ดโมงนี่แหละ ถ้ายังอัปเดตไม่เสร็จก็จะต่อเวลาไปอีก ครับก็คลิปนี้ไว้ประมาณแค่นี้ครับผม ฝากกด ติดตาม ไว้ด้วยนะครับ